นะคะ ซึ่งเป็นบทที่เรายังค้างกันอยู่ สำหรับสมดุลกรดเบสตอนหนูเข้ามหาลัยไปหนูจะเจอชื่อบทนี้ว่าสมดุลไอออนนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ เราจะเริ่มต้นจากกรดแก่เบสแก่และเกลือที่จำเป็นที่ต้องท่องได้นะคะ เพื่อจะได้เอาไปใช้ต่อกรดแก่เจ็ดตัวบนโลกใบนี้ค่ะ อะไรที่นึกออกเขียนเองก่อนได้ กรดแก่เจ็ดตัวบนโลกใบนี้นะคะ เอช ซี แอล เอช บี อาร์ เอช ไอ เอช สอง เอส โอ สี่ เอช เอ็น โอ สาม เอช ซี แอล โอ สาม เอช ซี แอล โอ สี่ นะคะ สิ่งที่หนูต้องรู้คือหลักการอ่านนิดนึงนะ รายละเอียดปลีกย่อยนะคะ สามตัวเนี้ย มันสามารถอยู่ได้ทั้งกรณีของสารสถานะ aqueous และสถานะแก๊ส ถ้า aqueous หนูต้องอ่านแบบหนึ่ง แก๊สต้องอ่านแบบหนึ่งนะคะ aqueous วิธีการอ่านคืออ่านว่ากรดไฮโดรคลอริก ในหนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ไม่มีคำว่ากรดเกลือแล้วนะคะ ดังนั้น หนูจะเจอแค่กรดไฮโดรคลอริกนะคะ กรดไฮโดรคลอริก ส่วนสถานะแก๊สเขาจะอ่านว่าแก๊สไฮโดรเจนคลอไรด์ ไม่ต้องตกใจ มันคือตัวเดียวกันนะคะ ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่ต้องบอกสถานะหนูเลยในโจทย์ ถ้าโจทย์พูดว่าไฮโดรคลอริก หนูต้องรู้เองว่ามันคือ เอช ซี แอล ในรูป aqueous และถ้าโจทย์พูดว่าไฮโดรเจนคลอไรด์ หนูต้องรู้เองว่ามันคือ เอช ซี แอล ในรูปแก๊ส ในทำนองเดียวกัน ถ้า เอช บี อาร์ ก็จะอ่านไฮโดรโบรมิกในสารละลาย ไฮโดรเจนโบรไมด์ในสถานะแก๊ส ไฮโดรเจนไอโอไดด์ในสถานะแก๊ส และไฮโดรไอโอดิกสำหรับสถานะ aqueous นะคะ สามตัวนี้การอ่านชื่อรายละเอียด เล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนซัลฟิริกอ่านได้รูปแบบเดียว อยู่ในรูปของสารละลาย ไนตริกได้แบบเดียว คลอริกได้แบบเดียว เปอร์คลอริกอ่านได้แบบเดียวนะคะ กรณีเบสแก่จะเป็นโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองที่ไปรวมกับ โอ เอช ลบ เช่นโซเดียมไฮดรอกไซด์ ลิเธียมไฮดรอกไซด์ แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ แคลเซียมไฮดรอกไซด์ และบาเรียมไฮดรอกไซด์นะคะ ฮัลโหลค่ะ ต่อไปเกลือนะคะ มีสี่กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกโลบวกอะโล กลุ่มที่สองโลบวกอนุมูลของกรด ไม่ว่าจะเป็นกรดแก่กรดอ่อนได้ทั้งหมดนะคะ ถ้ากรดอ่อนเช่นอะไร เช่น กรดอะเซติก กรดอินทรีย์นะคะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ นะคะ ได้ทั้งกรดอ่อนและกรดแก่คำว่าอนุมูลของกรด อันนี้เป็นอนุมูลของกรดไนตริก ส่วนตัวนี้เป็นอนุมูลของกรดอะซิติกนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอยู่ในรูปของเกลือได้หมดเลย เอ็น เอช สี่ บวกบวกอะโลหะ เอ็น เอช สี่ บวกบวกอนุมูลกรดนะคะ ต่อนะคะ ต่อไปจะเข้าสูตรแล้วนะ สูตรที่หนูต้องท่องมานะคะ ก็คืออันแรกเป็นโปรตอน หรืออาจจะอยู่ในรูปของไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวกก็ได้ เท่ากับ square root เค เอ คูณ ซี เอ เมื่อ เค เอ เป็นค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อน เค เอ เป็นค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อน ซี เอ เป็นความเข้มข้นเริ่มต้น ของกรดอ่อน ย่อมาจาก concentration of acid นะคะ เป็นความเข้มข้นของกรดที่เราใส่เข้าไปตอนแรกนะคะ ซี เอ นะ ส่วน เค เอ ค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อน กรณีเบสอ่อนจะอยู่ในรูปของไฮดรอกไซด์ไอออน สูตรก็คล้ายกันเปลี่ยน A เป็น B A คือ acid B คือ base เค บี คูณ ซี บี ฉะนั้นถ้า เค เอ เป็นค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อน เค บี ก็จะเป็นค่าคงที่การแตกตัวของเบสอ่อน และเมื่อ ซี เอ เป็นความเข้มข้นเริ่มต้นของกรดอ่อน ซี บี ก็จะเป็นความเข้มข้นเริ่มต้นของเบสอ่อน B base นะคะ A กรด สูตรที่สามเป็นเปอร์เซ็นต์การแตกตัวของกรดอ่อน คิดง่ายๆเหมือนการคิดเปอร์เซ็นต์ของการสอบ กรดที่แตกตัวออกมามันแตกในรูปของไฮโดรเนียมไอออนหรือโปรตอนนั่นเอง ส่วนคะแนนที่ใส่เข้าไปคือคะแนนเต็ม คะแนนเต็มที่หนูมีอยู่ตอนต้นเลยที่ยังไม่ทำการสอบคือ ซี เอ คูณร้อย จะได้เป็นเปอร์เซ็นต์การแตกตัวที่ออกมาของกรดอ่อน ฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเราจะคำนวณเนี่ย เราจะไม่มีทางคิดเปอร์เซ็นต์ออกมาได้ถึงร้อยหรือเกินร้อยได้ เพราะว่ามันจะเข้าสู่อิเล็กโทรไลต์แก่ ถ้ากรณีแตกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะอยู่หน้าแรกที่เราท่องมาคือกรดแก่เบสแก่และเกลือ อันนั้นแตกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้แตกไม่ถึง มันถึงต้องเอามาคิด และเมื่ออดีตสูตรแรกของโปรตอนหรือไฮโดรเนียมไอออนเคยเป็น เค เอ คูณ ซี เอ เพราะฉะนั้นสามารถประยุกต์ใช้ square root เค เอ คูณ ซี เอ ส่วนด้วย ซี เอ คูณร้อยได้ด้วย เปอร์เซ็นต์การแตกตัวของเบสอ่อนก็คล้ายกันกับของกรดอ่อนเปลี่ยน A เป็น B เปลี่ยนโปรตอนเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน สูตรต่อไปเป็น เค ดับเบิลยู เค ดับเบิลยู เป็นค่าคงที่การแตกตัวของน้ำ W คือ water เกิดจากค่า เค เอ คูณ เค บี ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสิบสี่ เสมอ และที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส หรืออุณหภูมิห้อง ค่า เค เอ กับ เค บี จะเท่ากันพอดีคือ สิบกำลังลบเจ็ด แต่ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิไป เค เอ เค บี จะเปลี่ยนไป หรืออาจจะเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า สิบกำลังลบสิบสี่ เท่ากับโปรตอนคูณกับไฮดรอกไซด์ไอออนก็ได้ด้วย หรือไฮโดรเนียมไอออน เอช สาม โอ บวก คูณกับไฮดรอกไซด์ไอออนก็ได้ด้วย สูตรต่อไปจะพูดถึง พี เอช พี โอ เอช ที่มีความสัมพันธ์กับโปรตอนและไฮดรอกไซด์ไอออนนะคะ พี เอช คือลบ log H บวก ซึ่ง H บวกในที่นี้ มันก็คือไฮโดรเนียมไอออนได้ด้วย จะเท่ากับ พี เค เอ บวก log เกลือส่วนกรด หรือ พี เค เอ ปรับเป็น log เค เอ ก็ได้ด้วย ทีนี้ถ้ากรณีที่เปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ กรณีเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกเป็นลบ หนูก็สามารถทำได้ ถ้าหนูเปลี่ยนเป็นลบ หนูจะได้ล็อกกรดส่วนเกลือ เอาที่ถนัดนะคะ ที่ถนัด คือพี่ไม่ถนัดท่องรูปของล็อกเลย พี่ถนัดท่อง เอ่อ หลายๆสูตรแล้วเดี๋ยวเอามาประยุกต์รวมกัน หลายๆ ยอมทำหลายขั้นตอน และไม่ ไม่เลือกที่จะท่องสูตรที่มีล็อก เพราะพี่กลัวจำสลับ เนื่องจากถ้าเป็นบวก หนูจะเอาเกลือขึ้นก่อน แต่ถ้าเป็นลบ หนูจะเอากรดขึ้นก่อน พี่กลัวลืมตอนที่แบบเวลามันกระชั้นชิดแล้วมันกดดัน กลัวทำสลับกัน พี่จึงจะไม่ใช้สูตร พี เค เอ แต่พี่เลือกที่จะใช้สูตรโปรตอนเท่ากับ square root เค เอ คูณ เค บี ขั้นที่หนึ่ง แล้วค่อยจับยัดเข้า พี เอช อีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วแต่ความสะดวกของหนูเลย ต่อไป พี โอ เอช เท่ากับลบ log โอ เอช ลบ และ พี เค บี มันก็คือลบ log ของ เค บี ด้วย บวกด้วย log เกลือส่วนเบส ถ้าหนูจะใช้เครื่องหมายลบหนูต้องเป็น log ของเบส ส่วนเกลือ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เลือก ถ้าเครื่องหมายบวกเอาเกลือขึ้นก่อน เครื่องหมายลบเอาเบสขึ้นก่อน เค เอ ไปแล้วนะ เค เอ ก็คือลบ log เค เอ เค บี คือลบลบ log เค บี ส่วนโปรตอนนะคะ โปรตอนสามารถคำนวณเมื่อรู้ค่า pH ได้ด้วยเท่ากับ สิบกำลังลบ pH และในอดีตโปรตอนห้ามลืมเด็ดขาดเคยเท่ากับ square root เค เอ คูณ เค บี เอ่อ เค เอ คูณ ซี เอ ส่วน โอ เอช ลบเท่ากับ สิบกำลังลบ พี โอ เอช เมื่อหนูรู้ค่า พี โอ เอช ก่อนในโจทย์ นอกจากนั้น pH รวมกับ พี โอ เอช จะเท่ากับ สิบสี่ เสมอ Part ต่อไปนะคะ จะพูดเรื่อง buffer buffer เป็น หัวข้อแยกออกมา เพราะฉะนั้นสูตรที่ใช้มันก็จะต้องเปลี่ยนไปนะคะ buffer จะมีสองตัวคือ buffer กรดและ buffer เบส buffer กรดคือกรดอ่อน กับเกลือของมัน buffer เบสคือเบสอ่อน กับเกลือของมัน ตัวอย่างเช่นกรดอ่อน กรดอะเซติกตัวฮอตฮิตนะลูก ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช กับเกลือของมันคือเกลือโซเดียมอะซิเตต วิธีการเตรียม buffer นะ หนูสามารถ นำกรดอะซิติกมาเจอกับโซเดียมอะซิเตตได้เลยถ้าหนูรู้ว่ากรดอ่อนเมื่อเจอกับเกลือของมันเรียก buffer หนูจับสองตัวมาใส่ในบีเกอร์เดียวกันก็ได้ buffer แล้วค่ะ หรืออีกกรณีหนึ่ง หนูสามารถนำ กรดอะซิติก มาเจอกับเบส ก็ได้ เบส เอ็น เอ โอ เอช เพื่อให้มันไปได้ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอ็น เอ กับน้ำ แล้วหนูทำให้ตัวนี้หมดก่อนให้ได้ จะหมดก่อนได้ยังไง ก็ทำให้โมลมันน้อยกว่า ความข้นเลือกให้น้อยกว่า ปริมาตรเลือกให้น้อยกว่า ถ้ามันหมดก่อน สุดท้ายบีเกอร์หนูจะเหลือ สองตัวนี้ในบีเกอร์ ซึ่งก็เสมือนการจับสองตัวนี้มารวมกันในบีเกอร์ ทำแบบไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น buffer จะมีการคำนวณเกิดขึ้นนะคะ เมื่อกรณีที่มันไม่ได้เป็นการเตรียมทางตรง เตรียมทางตรงหมายความว่ารู้ว่าอะไรคือ buffer ก็จับมาอยู่ด้วยกันในบีเกอร์เดียวกัน แต่ถ้าเมื่อเตรียมทางอ้อม หนูจะต้องมีการคำนวณ มีปริมาณสารสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีสูตรที่ต้องใช้นะคะ สูตรแรก buffer กรด buffer กรดจากอดีตที่หนูเคยท่องนะคะ โปรตอน square root เค เอ คูณ ซี เอ หนูใช้ไม่ได้ใน buffer นะลูก หนูจะต้องมาใช้ เค เอ คูณความเข้มข้นของกรดส่วนเกลือ ทีนี้วิธีการดูกรดกับเกลือ สิ่งที่แตกต่างก็คือกรดเนี่ยมันก็จะมีโปรตอนมากกว่า ส่วนเกลือไฮโดรเจนในกรดมันจะหลุดไปตัวหนึ่งแล้วโลหะเข้ามาแทนที่ เสมือนอย่างนี้ กรดคืออะเซติก แต่เกลือคือโซเดียมอะซิเตต หนูก็ต้องไปดูที่โจทย์ว่าใครเป็นกรดใครเป็นเกลือหนูต้องแยกให้ออกเอง แล้วจับความเข้มข้นเข้าสูตร จับเข้าสูตรเสร็จหา pH ได้ด้วยจากการใช้สูตรสำเร็จก็คือ pH เท่ากับลบ log เค เอ ลบ log อ่ะเนี่ยพี่กลัวตรงนี้แหละ สูตรนี้ดันมาลบ ลบ log กรดส่วนเกลือ แต่สูตรเมื่อกี้บวกกรดบวกเกลือส่วนกรด คือจะทำให้มันเหมือนกันก็ทำแล้วก็ท่องทีเดียว หรือจะไม่ทำให้เหมือนก็ไม่ต้องท่องอีสูตรที่เกี่ยวกับ log คือพี่กลัวจะสลับแล้วมันมี choice รอ เพราะฉะนั้นวิธีการของพี่คืออะไร พี่จะใช้วิธีคำนวณข้างบน เสร็จแล้วมาต่อด้วย pH เท่ากับลบ log H บวก เพราะฉะนั้นพี่จะทำสองขั้นตอน ในขณะที่บางคนเขาจะทำบรรทัดที่สองบรรทัดเดียวแล้วจบเลย มันได้เหมือนกัน มันได้เหมือนกัน คือหนูจะทำแบบสองขั้นตอน หรือจะทำแบบหา pH รวดเดียวเลยก็ได้นะคะ เป็นทางเลือกเฉยๆ สูตรทั้งหมดทั้งมวลใส่ไว้ให้ทั้งหมดแล้ว ส่วน buffer base คือไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากับ เค บี คูณเบสส่วนเกลือ ตรงนี้มันดูท่องไม่ยาก เพราะว่าพี่ใช้วิธี เค บี B ก็เบสเลย เค บี เบส เค บี เบสส่วนเกลือ เพราะฉะนั้นถ้ามัน เค เอ ก็ต้องกรดส่วนเกลืออ่ะตรงนี้มันจะไม่ยาก แต่พออีตรงลบ log เค เอ ลบ log กรดส่วนเกลือ คือกลัวว่าเดี๋ยวมันลบ log เค เอ แล้วลืมลบ log เค เอ แล้วอีตรงลบนี้ดันเป็นบวกแล้วลืมกลับเศษเป็นส่วน ก็คือมันเกิดจากความจำ มันไม่ได้เกิดจากความเข้าใจ มันไม่ได้เป็นการพิสูจน์ในห้อง เพราะฉะนั้นอะไรที่จะใช้ความจำหนูต้องจำให้แม่น ถ้าหนูจะใช้มัน แต่ถ้าหนูจำไม่ได้ขอให้เข้าใจ เออ ทีนี้ในเรื่องของกรดเบสคือด้วยเวลาที่มันบีบอัดกดดันเราอะเราต้องใช้ความจำอะที่มันเป๊ะ มันไม่ใช่ไปนั่งพิสูจน์ในห้องได้งั้นเลือกสูตรที่เรามั่นใจ คือสูตรที่มั่นใจเนี่ยเป็นสูตรตัวบน คือมั่นใจโปรตอน เค เอ กรดส่วนเกลือ ไฮดรอกไซด์ไอออน เค บี เบสส่วนเกลือเนี่ยท่องได้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ไปท่องสูตร พี โอ เอช เท่ากับลบ log โอ เอช ลบ มันท่องมาแล้วมันท่องได้ไง เออ แต่ถ้าบางคนเขาอาจจะชอบท่องเยอะขึ้น แล้วทำบรรทัดเดียวจบ ก็คือท่องบรรทัดล่างบรรทัดล่างนะคะ เดี๋ยวเลือกเอาจากการดูโจทย์ แล้วก็ไปเลือกอีกทีหนึ่งว่าถนัดแบบไหน อ่ะ สรุปส่วนค่า K ทั้งหมดที่เคยเจอมาตั้งแต่เรียนระดับม.ปลายมี K เฉยๆ K เฉยๆ อยู่ในเรื่องสมดุลเคมี นิยาม K เฉยๆ ก็คือ Product หาร Reactant ธรรมดา เป็นหน่วยความเข้มข้นโมลต่อลิตร โดยคิดสัมประสิทธิ์หรือตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า แปลว่าหนูต้องผ่านการดุลสมการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เค ซี ก็คือเป็นค่าคงที่สมดุลที่ใช้นิยาม Product หาร Reactant นั่นแหละ แต่ว่าเขาสนใจหน่วยที่เป็นสถานะ aqueous และสถานะแก๊สในสมการเคมี แต่ เค พี เขาจะสนใจแก๊สเท่านั้น ซึ่ง เค พี เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ เค ซี อยู่คือ เค พี เท่ากับ เค ซี คูณ อาร์ ที ยกกำลังเดลต้า N กรณีที่หนูรู้ว่ามันเป็นแก๊สตลอดข้อสมการนั้นมันคือสมการแก๊ส หนูจะได้เพียงแค่ เค พี เท่านั้น แต่โจทย์เขาอาจจะถามเป็น เค ซี นั่นคือต้องนำความสัมพันธ์ เค พี กับ เค ซี เข้าสูตรนี้อีกรอบหนึ่ง โดย R เป็นค่าคงที่ของแก๊ส ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง โมล คูณลิตร หารด้วย เออขอโทษ ลิตรคูณ เอ ที เอ็ม หารด้วยโมลคูณเคลวิน ใช้เลขเดียวกับเรื่องแก๊ส T อยู่ในหน่วยอุณหภูมิเคลวิน แล้วก็ delta N คือผลต่างของจำนวนโมลให้นำสารผลิตภัณฑ์หารเอ่อลบสารตั้งต้น delta N นำโมลฝั่งขวาลบโมลฝั่งซ้าย เค เอ เป็นค่าคงที่การแตกตัวของกรดอ่อน เค บี เป็นค่าคงที่การแตกตัวของเบสอ่อน สองตัวนี้มีความสัมพันธ์ร่วมกันอยู่นั่นคือคูณกันแล้วได้ เค ดับเบิลยู ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สิบกำลังลบสิบสี่ ส่วน เค เอส พี เป็น K ที่จะใช้ในสมการที่เป็นไอออนิกเท่านั้น สมการไอออนิกก็คือสมการที่มันแตกตัวให้ไอออนบวกและลบ เมื่อลงน้ำ เค เอส พี เราจะไม่สนใจฝั่งที่เป็น solid ดังนั้นมันจะเหลือเพียงแค่ความเข้มข้นของ silver ion คูณกับความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออนเท่านั้น